那谁反正山里面的嘛。
그리고 비켜주지도 않아.
신혼여행 온 것 같아.
这里有一排，先站着吧。
Oh, sorry, sorry.
去拍一张。
하다가 전화번호 뛰어왔네.
마음에 든다. 마음에 든다.
高一点。
走吧，出去吧。
นี่อ๋ออันนี้มันสวิงเกอร์ สวิงเกอร์มันไม่น่าจะเนี่ยอ๋อน้ำมันออกมาเยอะเกินไปแล้วปิด
我这边来好看，这边来。
มาวันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับพี่น้องนี่ครับเพิ่นกับมาหาชมวิวครับมาหาถ่ายรูปยามค่ำครับ ป๊าดดิครับ รอบนี้คนก็หลายเนาะพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับโอ้โห หลั่งไหลมาเที่ยวชมวิวครับเป็นสาวมวยเป็นสาวญี่ปุ่นครับสวยสวยครับพี่น้องครับ ยืนเต็มครับด้านพูนก็คือพระปรางวัดอรุณในยามเย็นครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มเต็มครับ ฮอตจริงๆนะครับ โอ้โห ป๊าดพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับ คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวชมเนาะนี่ครับโอ้โห วันนี้แทบแตกครับที่ซอยประตูนกยูงนะครับด้านพูนก็คือ พระปรางวัดอรุณครับ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำเนาะ ตอนนี้ พระปรางก็เริ่มเปิดไฟครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้ามานะครับป๊าด ตอนนี้คนก็หลั่งไหลมาครับพี่น้องครับ หลั่งไหลเข้ามาที่ ท่าเรือวัดโพครับ มาแล้วบางคนก็จะขึ้นไปที่ อรุณริเวอร์ไซด์เนาะนี่ครับ มาซื้อไอศครีมมาซื้อไอติมครับ ซื้อแล้วก็จะขึ้นไปชมวิวอยู่ที่ชั้น2ชั้น3ชั้น4ครับพี่น้อง โอ้โห ร้อนแรงสุดๆนะครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีครับ FC เด้อ FC ทั้งสองฝากฟังทั้งที่อยู่ในเมืองไทยเมืองนอกเมืองหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคน มาเที่ยวชมแล้วก็มาอัปเดตเนาะว่าตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เบื้องหน้าเบื้องตาเพิ่นเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้น โอ้โหด้านนี้ก็ หลั่งไหลขึ้นไปที่อรุณริเวอร์ไซด์ครับพี่น้องนี่ครับ ด้านพูนก็เป็นสาวฝรั่งครับ ขึ้นไปชมวิวเนาะนี่ครับพี่น้อง มาปุ๊บ ต่างคนก็ต่างหยิบมือถือมาถ่ายรูปครับ ท่าเรือเขียววัดโพครับ สวยจริงๆ
那你可以拿，假如拿着镜头给你。
พี่น้องเอ้ยดีครับเบิ่งนะครับ วันนี้ก็มาอย่างล้นหลามเนาะนี่ครับเยอะจริงๆครับ นี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับนี่เรือด่วนเจ้าพระยาครับ
这个人一直掐着那个把人家都。
ภาพบรรยากาศแบบนี้ต้องที่เมืองไทยเท่านั้นนะครับพี่น้องในอาเซียนหรือว่าในเอเชียนี่ครับ ภาพแบบนี้นะครับ เพราะว่าพระปรางนี้ก็คือหนึ่งเดียวของโลกนะครับนี่ครับ บางคนเพิ่นกับมาเซอร์สุดท้ายเนาะ ยามค่ำเพิ่นกับมาชมวิวมาหาถ่ายรูปครับ เป็นหนุ่มสาวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มทุกคนก็มีแต่ความสุขเนาะนี่ครับพี่น้อง งามจริงๆงามจริงๆครับ เป็นสาวมวยทั้งนั้นครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามารับชมครับถ้าผู้เลิศชอบเจอชอบใจก็ ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจเนาะ ในการไปหาถ่ายคลิปต่อไปนะครับถ้า FC ท่านใดจะมีน้ำใจก็ขอช่วยส่ง Super Thanks มาให้ด้วยเด้อครับก็พอเป็นค่ารถเนาะ พอเป็นค่าอาหารนะครับ สวยจริงๆน่ามากับแฟนเนาะ ถ้าตรงนี้ถ้าใครมากับแฟน โอ้สุดจะบรรยายพี่น้องเอ้ยถ้าใครมากับแฟนนะครับ ว้าว ก็ขอมาด้านนี้เนาะ แล้วก็ จะได้กลับบ้านครับ นึกว่าเสื้อแมนยู จะได้ขอแซวสักหน่อย <laughs> โอเคนะพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ สวยงามดังสวงสวรรค์พี่น้องเอ้ยนี่ครับ คนเต็มครับ เป็นหนุ่มตีสาวมวยเนาะเพิ่นก็มาหาชมวิวมาหาถ่ายรูปครับ โอ้โห